สวัสดีครับร้านสอสมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำล้อกันนะครับแล้วก็สินค้าของทางร้านนะครับที่ว่าทางร้านเนี่ยเอาตัวอะไรมาจำหน่ายบ้างนะเอาแบรนด์อะไรมาจำหน่ายบ้างนะก็ไล่ตั้งแต่นะฮะขอบสิบห้าครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับทางร้านเรานะครับก็จะนำเป็นพวกแบรนด์ของชั้นนำนะครับก็จะเป็นพวกเลนโซ่คอสมิกนะครับรองลงมาก็จะเป็นของยาชินะครับแล้วก็จะเป็นงานตัวถูกที่ว่า เห็นกันทั่วไปนะครับผมทางร้านนะครับก็จะมีจัดโปรโมชั่นต่างๆนะครับไล่ตั้งแต่เป็นขอบสิบห้าเนาะพร้อมยางนะครับก็เริ่มต้นถูกสุดเลยครับที่ทางร้านจัดอยู่นะครับก็พร้อมยาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับเนี่ยก็จะไล่เป็นพวกแถวล่างเนี่ยนะครับพร้อมยางยางก็จะเป็นยางใหม่นะครับยางไทยกุดไลนะฮะ เอส เอ ห้าเจ็ด นะครับ เอส เอ สามเจ็ด เลยครับก็แล้วแต่ ช่วงโปรโมชั่นต่างๆเนาะ ที่ว่ายางตัวไหนจะเข้ามานะครับแต่ว่ายางก็จะเป็นยางใหม่ปีพศปัจจุบันนะครับ ล้อพร้อมยางนะครับล้อสี่วงยางสี่เส้นนะครับเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะไล่เป็นพวกแบรนด์ของยาชินะครับยาชิก็จะราคา up ขึ้นมานะครับตามแบรนด์นะฮะแล้วก็ไล่มาเป็นเลนโซ่แล้วก็คอสมิกนะครับ เดี๋ยวไล่ต่างๆนะครับเราก็จะมีให้เลือกเยอะพอสมควรนะมีตั้งแต่เนี้ยคอสมิกเลนโซ่เนี้ยสีเข้ามาใหม่ก็จะเป็นไทเทนะครับตัวนี้นี่ แล้วก็ตัวนี้ฮะสีทองอโนไดนะครับจากค่ายคอสมิกนะฮะ เนี่ยขอบสิบห้านะครับมีให้เลือกเยอะนะครับเกือบสามสิบลายนะครับเฉพาะขอบสิบห้านะครับ แล้วก็ยานะครับของเราขอบสิบห้าก็จะมีตั้งแต่เนี่ยฮะ คัมโฮ กุดไลท์เนโตก็มีครับดันลอปก็มีนะฮะ แล้วก็ไล่ไปเป็นพวกขอบสิบแปดนะครับ ขอบสิบแปดเห็นไหมฮะโอ้โหโคตรเยอะนะฮะขอบสิบแปดเท่าที่ผมนับดูคร่าวๆนะตีไปห้าสิบลายได้นะครับก็ทางร้านก็จะนำมาจำหน่ายตั้งแต่ของเลนโซ่คอสมิกนะครับแบรนด์ชั้นนำนะครับรองลงมาก็จะเป็นพวกงานถูก เอ็น ห้า พวกนี้นะฮะแล้วก็ล้อพวกล้อจีนะครับที่ทางร้านต้องนำเข้ามาหลายแบรนด์ก็เพราะว่านะฮะลูกค้าของทางร้านนะครับมีหลากหลายนะครับมีตั้งแต่ลูกค้าที่มีงบจำกัดนะครับแล้วก็ลูกค้าตั้งแต่อยากได้แบรนด์กลางๆนะครับล้อจากล้อแท้แล้วก็อยากได้ของดีก็จะเป็นพวกล้อแท้นะครับ ล้อแท้ของทางร้านนี่ฮะก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยฮะ ดี วัน เอส อาร์ Lenso ดี วัน เอส แอล ตัวใหม่สีทองหน้าเงานะครับนี่ฮะ ดี วัน เอส เอฟ นะฮะ เห็นไหมฮะ ดี วัน เอส เอฟ ก็จะเป็นสีเนี่ยเรียกเขาเรียกว่าสี standard เลยครับแล้วก็ไล่มาเป็นตัวนี้ฮะ ดี วัน เอส เอฟ สี ตัว limited นะฮะแล้วก็นี่ฮะ ดี วัน เอส แซด นะครับ นี่ ดี วัน เอส อาร์ Navara นะครับ ดี วัน เอส แอล ห้า รูนะครับผม นี่ อาร์ ที จี ฮะแล้วก็ Jagger ครับ อาร์ ที เอช นะฮะนี่ Lenso ครับ นี่ ดี วัน เอส อาร์ ครับขอบดำแดงนะครับ นี่แล้วก็เฉพาะออฟลิกครับ ดี วัน เอส อี ไล่ก็มาเป็นเนี่ยคอสมิกนะครับ เอส วัน นะครับขอบสิบแปด เก้านิ้วออฟสามห้านะครับตัวนี้ใส่ได้ทั้งรถกระบะแล้วก็รถเก๋งนะครับ นี่ฮะ Type R ครับออฟลิกครับจากค่ายคอสมิกนะครับ Type G ฮะ จากค่ายคอสมิกเหมือนกันครับ นี่ฮะ เอ ส สาม ครับจากค่าย Cosmic นะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะ ไฮ จี บี ฮะเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นสเปค Z Edition นะครับ ล้อหน้าฮะ เก้าจุดห้า off สิบสอง ครับ หลัง สิบจุดห้า off อยู่ที่ แปด ฮะ ตัวนี้สเปคโคตรดีฮะสำหรับใส่ใส่ Z Edition นะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกนี้ฮะ เอ็น ห้า นะครับ เอ็น ห้า เอส อี ล้องานสูงนะครับ Speed นะฮะ เอ อี วาย เอส งานจาก Emotion นะฮะนะครับ แล้วก็ เอ็น ห้า ไอ เอส นะครับ ตัวนี้เป็น จากงานพวก เอ็น ห้า เนาะ เป็นล้องานถูกๆทั่วไปครับ แล้วก็จะไล่เป็นพวก ที อี สามเจ็ด นะครับ ขอบ สิบแปด ก็จะมีตั้งแต่ ห้า รู หก รูนะครับ นี่ครับจะเป็น อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที สามเจ็ด เอส ยู วี นะครับ สิบแปด เก้า นิ้ว off ศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นงานไทยนะ อ๋อ แสงไม่พอครับ ปรับแสงนิดนึงครับ อ่า นี่นะ สิบแปด เก้า นิ้ว off ศูนย์ เอส ยู วี นะครับ ใส่ตัวสูงนะครับ แล้ว ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะครับ หก รูนะครับ ตัวนี้จะเป็น เก้า เอ่อ เก้าจุดห้า นะครับ สิบจุดห้า นะครับ หน้าหลังนะครับ off ก็จะเป็นอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เนาะ ที อี สามเจ็ด นะครับ ห้า รูฮะ เก้าจุดห้า สิบจุดห้า เหมือนกันนะครับ ออฟเซ็ตอยู่ที่ ยี่สิบห้า สามสิบ ครับ นี่ฮะ ท่านใดนะที่อยากได้ล้อแท้ทางร้านเนี่ย นำมาเสิร์ฟเยอะมากๆนะครับสำหรับล้อแท้เลนโซ่คอสูงนะครับ ก็มีให้เลือกหลายตัวแล้วครับ จัดได้ตามงบเลยครับ ยางนะครับ ทางร้านก็จะเอามาหลายตัวพอสมควรนะ ได้ตั้งแต่นี้ครับขอบสิบแปดนะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นนี่ตัวนี้เป็นฮีโร่นะครับ ฮีโร่อาร์วันวันนะครับ แก้มขาวนะฮะ ตัวนี้เป็นยางจีนนะครับ ก็ <coughs> สำหรับคนที่ อยากได้ราคาถูกๆนะ แล้วก็ไล่เป็นพวกดีเซนตินะครับดีเซนติก็จะมีสเปคเป็นพวกสองห้าห้าสิบ สองห้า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  สองหกห้าหกสิบ แล้วก็เป็นพวกยางบางนะครับ สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับ แล้วก็สองเจ็ด เออ สองแปดห้าสี่สิบแปดนะครับ แล้วก็จะมีพวกยางเกรดดีๆเลยจาก เอ่อ จากค่ายเนโตะนะ ก็จะมีตั้งแต่นี่ฮะ เนโตะ สี่สองศูนย์ เอส นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอ่อ ตัวแรกเลย ตั้งต้นเลย สี่สองศูนย์ เอส ตัวนี้ไม่เน้น Japan นะครับ สเปค สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ สองห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นลายใหม่นะ ด้านข้างจะเป็นลายไฟนะสำหรับคนที่อยากได้ ของใหม่นะครับ ตัวนี้ สี่สองศูนย์ เอส ตัวเก่านะครับ เก่าแต่เก่านะครับ ข้อแตกต่างระหว่างสองตัวนี้ก็มีอยู่นะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ยางซิ่งคุณภาพดีๆ ก็นี่ฮะเนโตะผมก็แนะนำตัวนี้นะ ก็แนะนำกันพอประมาณนะครับ ข้อขอบสิบแปดนะครับ ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผม เริ่มต้นถูกที่สุดเลยที่ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่ยางบางนะครับล้อพร้อมยาง หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็ไล่ขึ้นไปตั้งแต่ยางบางแล้วยางหนาก็จะอัพราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่อยากเห็นตัวจริงก็แนะนำให้ลองเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับผม เพราะว่าของทางร้านนะครับมีเข้าใหม่มาเรื่อยๆนะ ลูกค้าที่เข้ามาก็จะได้เห็นสินค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ พอประมาณเนาะ อ๋อใครที่ดูอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยวข้อมูลต่างๆ ผมจะแปะไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สอง ห้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด ครับ แล้วก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ นะครับผม ร้านสองสมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ